กดเลยได้พี่น้องคือขาวใส่เนาะ บ่ได้ใส่ไม้เด้ออ้อมันคือขาว ยายยงให้แม่กินต้มมาม่าก่อนมันสิเย็น เอามันคือขาวแท้พี่น้อง ผมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังผิดพลาดแต่ว่าผมแต่ว่าโทรศัพท์มันขาว เดี๋ยวหาหม้องนั่งก่อน ขึ้นมาแต่สวน กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำนอนรถ ให้ทีละหน่อยพุ่น เอามันเป็นหยังมันคือขาวมันเป็นน้ำโทรศัพท์บ่แดก็มันเป็นยิบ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  อืม เฮ้ย คือเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ ขาวไหม อืมมันเป็นหยังมันคือขาว เออ โอ้มันเป็นน้ำหนาโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์พี่น้อง มันเป็นมั่วๆบ่ได้ทำความสะอาดมัน โอ้ย มัน เฮ็ดกับผู้เฒ่าไปเลยล่ะมื้อเว้นนี่เฮ็ดแล้วมันบ่มีเสียง บัดนี้ข้อยกินต้มมาม่า นะสองห่อใส่เห็ดเข็ม ใส่มาม่ามีลูกชิ้นพร้อมยี่สิบบาท <laughs> มาม่านี่ มากินมาม่านี่ เก่าๆดังเดิม อ้าวเห็นอีหยังเนาะบัดนี้คือบ่เห็นอีหยังเนาะคือเป็นจังซั่นเนาะหน้าจอโทรศัพท์ ฝ้าวเก่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาเงินซื้อได้ไหมก่อน มาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนจักทุ่มหรือสองหรือสาม สามทุ่มมามา บ่หมดปุ่นลูกน้องถ่ายอยู่ <laughs> กินไปรอบแล้ว พานอนหน้า บ่นอนบ่ได้อืมพวก โอ้ขาวแห้งเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดหยังผิดพลาดวะ เอาเอา อืม พอนๆกับไปได้ ตกงานมาแรงมากอากาศเย็นเขาเขาบ้านตะเวน ก็ลงไปฉีดยา เขากินน้ำแล้วก็เข้าบ้านตัว <laughs> อยู่โดนก็บ่ได้เด้หนาวเย็น อืม ถือพัดลมมันจะเย็นไปล่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่จงลูกชิ้นไว้ให้กินบ่หมดดอกลูกชิ้น <laughs> กินข้าวไปเลยเด้เพิ่นแห่งบ่ทันได้พาลงไก่เพิ่นก็เลยบ่ลง <laughs> อืม เป็นเรื่องแม่งอยู่ห้องในโทรศัพท์ ยุบยิบยุบยิบ <laughs> นอนอยู่ซื่อพวกเจ้ากินหลายรอบแล้ว ว่าสิเอามันแล้วก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าจะไปซ้ำนะ เดี๋ยวแม่กินผักกับเห็ดก่อนเด้อเดี๋ยวลูกชิ้นนี่จงไว้ให้ <laughs> มาม่าซีฟู้ดเด้เนาะคือสิแซ่บ <laughs> ใส่กุ้งใส่หมึก จินตนาการเอาพี่น้อง ตามมึง เขาเรียกกันไปลงไปนอนไปหน้ามันเลยพี่น้อง <laughs> หมากวนคู่มือเลย อืมลูกชิ้นเศร้าบาท ไม่ได้สิบบาทได้หาหน่วย ซื้อเพิ่นมาเศร้าบาท เป็นของอีกสองตัว <laughs> มีหมูความ สามสี่ตอนละหมูเหลือ หัดเฮ็ดอันนั้นหัดเฮ็ดอันนี้ หัดไปหัดมาโทรศัพท์ที่ห้างบัดนี้ <laughs> แม่งยังหอยบินว่อนเลยในโทรศัพท์ <laughs> ไป กินลูกชิ้น ยามหัวแลงค่ำมาหาหกโมงเย็นเย็นอากาศ พอหาทุ่มเที่ยงคืนไปตีหนึ่ง ฮ้อนไหม อ้าว บัดนี้พอตีสามตีสี่ไปเย็นไปอ๋อว่ะ เพื่อให้ปรับตัวท่าน ไข่แดกแล้ว <laughs> เลยมาขี้เลียนไม่เลี้ยงสองตัว <laughs> นอนแสบนอนนวลเนาะสู <laughs> เอาลูกกินไปให้คนละสามลูก ไม่เดียวก็บ่หมดข่อย <laughs> ใส่ไปทั้งสองไม้ อืม อืม แสดงว่าคนละไม้ก็มาเลยตัวเนี่ย <laughs> คนละไม้ก็มาเลย อืม สู่คนละสามลูก ตัวละสามลูกฮะ <laughs> อืม เดี๋ยวมันจะตีกัน <laughs> ไม่แบ่งบ่เท่ากัน อืม สบายเส้นนี่หมดบ่เนี่ย อืม ใช้แต่น้ำกับพอแห้งแล้วพี่น้อง อืมโทรศัพท์เปิดข่าว แม่งหอยบิน บ่หมดเด้ อยู่ไว้ให้ลูก <laughs> นอนเฝ้ากี่มีกี่มีอยู่ เอาซะมีเนาะขอบคุณค่ะ รอบดึก <laughs> บ่ได้กินก็นอนบ่หลับ เดี๋ยวอาบน้ำนอนตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย